ช่วงที่แล้วเราพูดกันเรื่องสาเหตุของริ้วรอยไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาปรึกษาคุณหมอเรื่องวิธีการป้องกันแล้วก็รักษากันบ้างดีกว่า ก็ต้องย้อนไปถามว่าจะป้องกันอย่างไร เรามักจะได้ยินค่ะว่าการทาครีม ที่มันมีส่วนผสมต่างๆที่ดีกับหน้าของเราเนี่ยมันสามารถป้องกันริ้วรอยได้อันนี้จริงไหมคะคุณหมอ
ถ้าเราเลือกครีมที่มีส่วนผสมเราจะควรจะดูที่คุณสมบัติอะไรบ้างถึงจะเห็นผลใช่ไหมคะหนึ่งก็อาจจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
ครีมซึ่งสามารถให้ความชุ่มชื้นผิวนะคะที่เหมาะสมกับสภาพผิวเรานะคะมีส่วนผสมของผลิตภัณฑ์กันแดดนะคะหรือว่าอาจจะมีส่วนผสมของสารสกัดที่อาจจะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนมีอะไรบ้างนะคะอาจจะเป็นพวกอนุพันธ์ของวิตามิน
ค่ะ ค่ะ
A นะคะพวกอนุพันธ์ของวิตามิน
ค่ะ
C นะคะหรือว่าพวกเพปไทด์ต่างๆนะคะซึ่งอาจจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนของเราได้นะคะแล้วก็อาจจะมีตัวที่สามารถช่วยลดพวกอนุมูลอิสระหรือว่าลดการอักเสบที่ผิวเรานะคะอย่างเช่นเราก็เคยได้ยินเรื่องของพวก
ค่ะ
เรียกอะโลเวรานะคะหรืออะไรที่ลดการระคายเคืองผิวนะคะเพราะอย่างที่เราบอกแล้วถ้าระคายเคืองหรือมีอนุมูลอิสระก็อาจจะทำให้เรามีริ้วรอยได้
ระคายเคือง ค่ะ อันนี้เป็นป้องกันไม่ให้เกิด
ค่ะ
งานแก้ไขเรามักจะเจอครีมตามท้องตลาดที่บอกว่าสามารถลดเลือนริ้วรอยได้ภายในกี่วันลดริ้วรอยกี่ประการตรงไหนบ้าง5 6 7 8ที่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันทำได้จริงไหมคะ
คือจริงๆเราจะต้องคิดก่อนนะคะว่าริ้วรอยเนี่ยจริงๆก็จะถามกลับว่าริ้วรอยคุณน่ะเป็นมานานเท่าไหร่อะคะแบบนานวันเดียวชั่วข้ามคืนไหมเพราะริ้วรอยที่มันเกิดขึ้นเร็วมันก็มีจริงนะชั่วข้ามคืนก็คือริ้วรอยพวกไหนเอ่ยที่มันจะเกิดขึ้นเร็วก็น่าจะหายเร็วได้แต่ถ้าเป็นริ้วรอยซึ่งเกิดจากความเสื่อมของแดดนะคะหรือว่าการสูญเสียคอลลาเจนหน้าที่ห้อยลงมามันใช้เวลานานสะสมหลายๆปี
ค่ะ ค่ะ กว่าจะห้อย
เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะหายเร็วนะคะยกเว้นว่าคุณก็สลิงมันขึ้นไปนะมันก็คือทันที
ค่ะ ค่ะ
แต่มันไม่ได้อยู่ถาวรนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆก็คือเขาต้องใช้คำว่าลดเรือนลดไม่ใช่ลดเรือนลดเลือนใช่ค่ะมันไม่ได้สามารถทำให้หายแต่อาจจะแลดูลดลงได้ถ้าเรามี
ลดเลือนริ้วรอย ค่ะ
มอยเจอร์ไปหรือลักษณะของซิลิโคนหรือโพลิเมอร์ไปฉาบนะคะหรือแต่งหน้าทับมันก็ดูลดเลือนได้นะคะดูลดเลือนได้
บางเบาลงได้ ชอบมากเลยที่คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดข้ามคืนก็แก้ข้ามคืนได้แต่ถ้าเกิดมาเป็นปีแล้วจะมาลดเลือนใน7วันไม่มีนะจ๊ะมีสติด้วยนะคะเวลาไปซื้อทีนี้ถ้าเกิดพูดถึงริ้วรอยบนใบหน้าค่ะคุณหมอ ถ้าเขาจะมาหาคุณหมอเพื่อที่จะแบบทำให้ริ้วรอยมันดูดีขึ้นดูไม่ยับเท่าที่มาเนี่ยตรงไหนรักษายากสุดคะ
จริงๆมันรักษายากหมดอะคะก็คืออาจจะมีทั้งริ้วรอยแล้วก็ห้อยอะไรอย่างเงี้ยรวมกันหมดนะคะจริงๆมันก็คือยากเนื่องจากว่าเราต้องดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ความยากง่ายจะเรียกว่ายากง่ายก็ต้องดูสาเหตุก่อนแก้ได้ยังไงคนไข้พร้อมไหมลักษณะการทำงานที่เขาจะทำอะไรเพื่อการรักษาการทำเลเซอร์นะคะคือหมอไม่ได้ทำยากแต่คนไข้จะยากถ้าคนไข้เลือกการเลเซอร์เช่นมันกรอหน้าลอกผิวออกทั้งหมดนะคะนั่นก็คือคนไข้ก็ต้องดูแล
ค่ะ ค่ะ
มากแต่ถ้าเลือกอันที่แบบมันไม่ได้มีแผลอะไรมีแค่แดงๆแป๊บเดียวคนไข้ก็ดูแลง่ายผลก็จะได้น้อยกว่า
ค่ะนอกจากจะครีมลดเลือนริ้วรอยแล้วทีนี้มาครีมยกกระชับผิวกันแล้วค่ะหมอคะสามารถยกให้หน้าตึงได้ภายในกี่ครั้งกี่ครั้งที่ใช้ค่ะเป็นไปได้จริงไหมคะ
คือจริงๆตัวเองก็จะอธิบายกับคนไข้แบบนี้ค่ะเหมือนกับถ้าคุณมี
ค่ะ
หน้าอกที่หย่อนยานอ่ะคุณใส่ยกทรงอ่ะมันก็ยกขึ้นทันทีใช่ปะคะ
ในช่วงที่ใส่
ถูกแล้วมันถาวรไหมคะก็รู้อยู่
เข้าใจเลยค่ะ
แต่อันนี้คือคนไข้อยากให้มันเป็นอย่างนั้นบางทีคนไข้เขาอยากจะฟังสิ่งที่เขาอยากได้แต่จริงๆเราคิดเองได้ค่ะมันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ มณีหยุดมโนนะลูกนะหญิงไทยอย่างเราเอะอะก็จะพบแพทย์ให้เร็วให้ไวหมอคะให้ทาครีมไป2ปีหนูว่าหนูไม่ทันแล้วค่ะโบเลยไหมคะฟิลเลยไหมคะโบท็อกซ์ฟิลเลอร์ร้อยไหม
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
มันได้ผลจริงไหมแล้ววิธีไหนได้ผลกับอะไรคะคุณหมอ
ค่ะโบท็อกซ์หรือว่า botulinum toxin เนี่ยก็เป็นตัวยาซึ่งออกฤทธิ์โดยการไปลดการทำงานของกล้ามเนื้อ
ค่ะ
นะคะทีนี้ไอ้ริ้วรอยแบบไหนที่เกิดจากการทำงานของกล้ามเนื้อนะคะยกตัวอย่างก็คืออะไรที่เราแสดงสีหน้าแล้วมันเห็นชัดขึ้น
ค่ะ
ก็ยกตัวอย่างเช่นพวกตีนกานะคะ
หรือว่าเลิกหน้าผาก
เลิกหน้าผากหรือขมวดคิ้วนะคะนี่ก็จะเป็นอะไรที่กล้ามเนื้อดึงนะคะเราก็จะเห็นชัดขึ้นเมื่อเรามีการแสดงสีหน้าอันนี้ก็จะเหมาะสมกับโบท็อกซ์ก็จะเหมาะสมกับริ้วรอยประเภทนี้นะคะ
ขมวดคิ้วค่ะ ค่ะ อันนี้ใช้โบท็อกซ์ ค่ะทีนี้มาถึงฟิลเลอร์ค่ะ
ฟิลเลอร์นะคะฟิลเลอร์จะแก้ตรงไหนฟิลเลอร์ก็แก้ตรงคอลลาเจนที่หายไปหรือ baby fat ที่หายไปอะค่ะแบบบางทีคออายุเยอะขึ้นก็กลายเป็นแก้มตอบขมับตอบนะคะ
ค่ะ
อันนั้นก็จะเติมฟิลเลอร์นะคะหรือว่าถ้าเกิดเป็นร่องอย่างเช่นร่องรอบๆปากเนี้ยค่ะดูแก่
ค่ะ รอยรอบๆปากค่ะ
รอยขีดๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็คือเติมให้เต็มขึ้นนะคะนั่นก็คือจะเติมให้มันเต็มอะฟิลเลอร์คือเติมตรงไหนที่
อืม
หายไปตรงไหนที่โบลึกไปเราเติมด้วยฟิลเลอร์ให้เต็มนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ล่าสุดมาร้อยไหม
ร้อยไหมนะคะร้อยไหมก็คล้ายๆเราพยายามจะคิดไงคะว่าแบบเหมือนกับว่าเอ๊ะเหมือนกับใส่ยกทรงอะใช่ไหมที่เราคุยกันเมื่อกี้หรือไอ้สลิงหน้าอย่างเงี้ยสลิงข้างในได้ไหมสลิงข้างในได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ต้องบอกว่าอันนั้นคือ
ค่ะ ค่ะ ได้ไหมค่ะ
concept จริงๆนะคะหลักการแต่ทีนี้ตอนหลังมันก็ยากอะจะไปสลิงหน้าเลยต้องใช้ฝีมือสลิงตรงไหนที่ไม่เห็นดึงแล้วไม่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ไม่งั้นก็จะเห็นบางคนมีแบบว่าเป็นรอยเห็น
มันก็จะมี บุบเป็น ใช่ไหมคะเหมือนกับเราดึงเนี้ยดึงมากไปมันก็อาจจะไม่ถูกทิศอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่บางทีมันก็จะมีไหมหลายแบบมั่งไหมลอยมั่งไหมผูกบ้างนี่ก็ต้องศึกษาให้ดีเพราะว่า มันมีไหมหลายแบบหลายประเภทหลายวิธีการมากถามว่าทำไมถึงมีหลายวิธีการทำไมถึงมีหลายแบบเพราะว่ามันไม่มีอันไหนที่ดีที่สุดอะไรก็ตามที่มันดีที่สุดมันจะไม่มีให้เลือกหลายแบบนะมันก็จะต้องมีแบบนั่นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะและปัจจุบันเราก็คิดว่ามันยังไม่ใช่การรักษามาตรฐานนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นก็ผู้บริโภคก็ต้องศึกษาให้ดีว่าเราจะไปร้อยไหม
ค่ะ แล้วการใช้วิธีการทางการแพทย์อย่างนี้ค่ะอย่างเช่นอ่ะง่ายๆเลยเราคิดว่า สิ่งที่คอมมอนที่สุดน่าจะเป็นโบท็อกซ์มันอยู่ได้นานมากน้อยขนาดไหนต่อการฉีดหนึ่งครั้งคะคุณหมอ
คือจริงๆจะบอกว่ามันมีคนทำเยอะที่สุดเพราะว่าจริงๆมันง่ายใช่ไหมคะแล้วก็มีอันตรายไม่มากนะคะทำไมถึงว่าอันตรายไม่มากเพราะว่าตัวยาเนี้ยค่ะถ้าเราใช้ตัวยาที่มาตรฐานนะคะมีการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องมีมาตรฐาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวยาเนี่ยมันจะลดการทำงานของกล้ามเนื้อชั่วคราว
ค่ะ
หมอใช้คำว่าลดการทำงานไม่ใช่
ไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้อตายไปเลย
ลดไม่ได้ทำลายกล้ามเนื้อ
ค่ะ
อันนี้เป็นข้อดีแต่คนไข้จะมองว่าเป็นข้อเสีย
ค่ะ ค่ะ
ว่าเอาไม่ทำลายทิ้งไปเลยล่ะหมออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไหมมันเป็นข้อดีแล้วถ้าเกิดคุณทำลายไปแล้วคุณไม่ชอบอ่ะมันเอาคืนไม่ได้
มันเอาคืนไม่ได้
ยาหมดฤทธิ์ก็ทุกอย่างก็คืนสู่สภาพเดิมประมาณก็ขึ้นอยู่กับยาที่เราใส่มากน้อยแค่ไหน
ประมาณสักนานแค่ไหนคะ มากน้อยค่ะ
นี่ถ้าเราแข็งเกินอ่ะมันอาจจะมากไปไม่ธรรมชาติหรือว่า
ก็นานหน่อย
อาจจะใส่เท่าเพื่อนแต่เพื่อนเรากล้ามเนื้อใหญ่เรากล้ามเนื้อเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะอยู่ได้นานโดยทั่วไปเราให้ว่าประมาณ3
อ๋อ
4 5 6 เดือน
ค่ะ
แล้วมันจะก็ค่อยๆคืนมา
ก็ถึงได้บอกอย่างที่คุณหมอบอกว่าต้องฉีด โบท็อกซ์ที่มีคุณภาพแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็คือฉีดกับคุณหมอนะคะ
ต้องซ้ำ เรื่องของฟิลเลอร์นี่ก็จะอันตรายกว่าเพราะว่าฟิลเลอร์เนี่ยค่ะมันจะเป็นเหมือนเติมให้เต็มอ่ะเพราะฉะนั้นปริมาณที่เราใช้มันจะค่อนข้างเยอะ
อันนี้อันตรายใช่ไหมคะ ค่ะ อ่า
นึกออกไหมคะปริมาณที่ใช้ก็เยอะละ
ค่ะ
ทีนี้ข้นด้วยเพราะนึกถึงมันเนื้อมันคือเนื้อถูกไหมมันคือเนื้อมันก็เราเติมเนื้อเข้าไปมันทั้งข้นทั้งเยอะ
มันเนื้อค่ะ
แล้วก็เวลาฉีดเนี่ยก็จะอยู่นานเท่าไหร่
ค่ะ
มีคนบอกว่านานเท่าไหร่เอ๊ะนานมันดีไหมหรือนานมันไม่ดีนี่เราก็บอกว่านานมันก็ไม่ดีไหมคะเพราะว่าบางทีหน้าเราเปลี่ยนอะเราใส่ไปตอนนั้นเราอยากมีแก้ม
นั่นสิค่ะ ตรงนี้ ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นไม่เป็นที่นิยมและแก้มอยากหน้าเล็กแต่มันอยู่ถาวรอะ
อยากเอาออกแต่มันออกยังไง
หรือว่าเดิมเราอยากจะมีแก้มแต่ตอนหลังแก้มที่เหลือเราห้อยไปแล้วเหลือแต่
ตรงนี้ที่อยู่จริง
ที่ฉีดไปตรงนี้ มันไม่เข้ากันแล้วใช่ไหมเราไปใส่ของที่ถาวรอะมันไม่ได้
มันไม่ได้
เพราะนั้นมันต้องอยู่ในความยาวที่เหมาะสมที่เรารับได้นะคะโดยทั่วไปเราก็ให้ประมาณสักปีนึงอะค่ะคิดว่าเหมาะสม
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะคะฟิลเลอร์ในปัจจุบันถ้าเราใช้กันมากๆในปัจจุบันก็เป็นพวกกลุ่ม HA หรือ Hyaluronic Acid
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพวกนี้ก็จะอยู่ได้ประมาณ1 ปีนะคะแล้วก็เราสามารถสลายได้เมื่อเราไม่ต้องการเพราะเราจะมียาสลายเกิดเราไม่ชอบหรือมันเกิดผิดพลาดขึ้นมาเป็นก้อนหรือเทคนิคไม่ดีอะไรเราก็ยังแก้ได้
1 ปี ค่ะ อ๋อ ค่ะอีกอย่างหนึ่งที่เรามักจะได้ยินบ่อยในช่วงที่ผ่านมาเพราะเนี่ยค่ะไอฉีดนั่นมาอันตรายงี้งั้นงอนงอนงี้หญิงไทยก็ตบเลยค่ะ ฟาดเริ่มมีการแบบว่าตบหน้าให้หน้าเข้ารูป
อ๋อตบหน้า <chuckles>
อันนี้มันช่วยอะไรได้จริงไหมคะคุณหมอ
ก็อาจจะช่วยได้นะถ้าแบบคนเขาแบบเหี่ยวๆห้อยๆอ่ะแล้วตบแล้วมันตึงอ่ะมันบวมอ่ะ
มันบวมใช่ไหมคะมันคือกิริยาการบวมไหมคะในความรู้สึกของหนู
มันตึงมันบวมมันตึง ใช่มันบวมมันก็จะรู้สึกตึงขึ้นใช่ไหมคะ มันก็อาจจะเหมือนผลชั่วคราวเงี้ยตบแล้วมันก็แบบตึงมันบวมๆหน่อยๆก็ดูตึงขึ้นดูเรียบขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะดูแดงๆมีเลือดฝาดหน่อยๆด้วยนะคะแดงๆมีเลือดฝาดนิดนึง
มันก็น่าจะเป็น ใช่ไหมคะ ดึง แต่ว่าโดยหลักวิทยาศาสตร์จริงๆแล้วมัน ชอบตรงนี้เอาไว้ไปเวลามองตาม
ใช่
คำโฆษณาต่างๆไม่ว่าจะทั้งผลิตภัณฑ์ทั้งคลินิกความงามหรืออะไรเหล่านี้นะคะคือเอาข้อมูลที่วันนี้โมเมนั่งคุยกับคุณหมอนะคะไปลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะคะวันนี้เรียกว่าถามไปหมดทุกอย่างที่อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของริ้วรอยเลยนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงเพ็ญพรรณด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณหมอ
ค่ะยินดีค่ะ
ทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการรักษาริ้วรอยเนี่ยนะคะมันมีวิธีการอย่างไรบ้างแล้วก็ทำได้จริงไม่จริงอย่างไรก็เรียกว่ารู้ไปหมดครบถ้วนในสวยศาสตร์วันนี้แต่เดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามาเสริมกันเข้าไปอีกสักนิดนึงค่ะว่ามีอาหารการกินหรือวิธีการใช้ชีวิตอะไรบ้างนะคะที่เราอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมสวยศาสตร์ไปทำตามเพื่อจะได้ไม่แก่ก่อนวัยเดี๋ยวติดตามค่ะ